โอเค เอาละนะ เอาละนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ ในวันที่ ห้า กันยายนนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เป็นการเปิดตัวกิจกรรม กิจกรรมนี้นะครับ ก็คือ ห้า วี เอส ห้า ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันจบลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ไปเล่นมานะครับ ให้เพื่อน เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับคนที่เป็น solo player นะครับ ผู้เล่นที่เติมน้อย ผู้เล่นพลังน้อยนะครับ แล้วก็จะอาจจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมนี้ในวันที่มันจัดแรกๆนะครับ เพราะยังไม่มีข้อมูลใช่ไหม แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะ หลังจากที่มัน เอ่อ ถ้าวันไหนมีกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับ สองทุ่มห้าสิบห้านี้นะครับ ก็ เอ่อ เราก็มา เราก็จะมากดที่ อ่า ไอคอนตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งไปหน้านี้ใช่ไหม เรากดไปทันทีนะครับ สำหรับผู้เล่นที่เล่นคนเดียวนะครับคนเดียวนะ หมาป่าเดียวดายโดดเดี่ยวเลยไม่มีใครนะครับ มาเรามากด personal match นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกดไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันหมดเวลาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการจับคู่ข้ามเซิร์ฟเวอร์ให้เรานะ เราก็จะไปเจอกับเพื่อนๆ ใครก็ไม่รู้นะครับ ทั้งสองทีมนะครับ แล้วเราก็เล่นตามโหมดที่มันจัดขึ้นมา ซึ่งโหมดที่เราเล่นนะครับ อย่างแรกเลยก็เหมือนโหมดกิจกรรม สามสาม นะครับ คือแต่ว่าเราไปเจอกับผู้เล่นอื่น ห้า คนนะ แต่รอบนี้มันเป็น ห้า คน แล้วเราก็เอาชนะกันด้วยแต้ม ด้วยเวลานะครับ โอเค อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดเรียกว่าอะไรเดีย เข็นผักไหม มันจะเป็นหุ่นยนต์นะครับ เราก็ต้องไปเปิดจุดตามแมปต่างๆ เพื่อให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยฝั่งเรานะครับ เดินไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง หรืออีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคอยคุมหุ่นยนต์เพื่อเอามาให้ถึงฝั่งเรา ใครถึงก่อนนะครับ ก็เป็นผู้ชนะนะครับ ส่วนโหมดที่สามนะครับ ทั้งหมดทั้งสองทีมก็จะมาเจอกันลานกว้างตรงกลางนะครับนะ ก็จะคล้ายๆกับอันแรกนะที่เป็น ห้าห้า ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยจะมี monster goblin นะครับ นั่งอยู่บนกล่องสมบัตินะ แล้วก็ตีได้ทั้ง monster goblin หรือว่า player นะครับ เพื่อเก็บคะแนน เมื่อเราฆ่าบอสนะครับ เรียกบอสกอบลินแล้วกัน เมื่อเราฆ่าบอสกอบลินตายนะครับนะ มันก็จะ drop เป็นเหรียญเงินให้เรามานะครับนะ drop เป็นเหรียญไม่สิ เป็นเหรียญทองให้เราเก็บ แล้วก็เราก็จะได้คะแนน ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการเข้าร่วมเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆกดไปที่ อ่า นี่เข้ามา เดี๋ยวเข้าใหม่ เดี๋ยวเข้าใหม่ มาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปนี่นะครับ quest นะครับ สำหรับผู้เล่นที่ เอ่อ อย่างวันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีขึ้นว่าได้รับแล้ว สี่ อันใช่ไหม คือเข้าร่วมนะครับ แค่เข้าร่วม เอ่อ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สี่ครั้ง และได้รับชัยชนะกันครับ ก็จะได้เพชรมา ตอนนี้ผมได้เพชรมา สี่ร้อย แล้ว แล้วก็ไอหินก้อนนี้อีก เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็จะได้แต้มอันนี้มาที่อยู่ในร้านค้าคะแนนนะครับ แล้วก็กล่องอันนี้นะ เปิดแล้วก็จะได้ อ่า ได้แต้มพวกนี้ตามนี้เลย กล่องอันนี้เปิดแล้วก็จะได้ นี่ได้ยศพวกนี้เหมือนกันนะครับนะ ใครที่กำลังปั๊มยศนะครับ ผู้เล่นเลเวลน้อยๆผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ย ลงกิจกรรมนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะ เราไปตายก็ช่างมันไม่เป็นไร ในโหมด cross server เนี่ย ไม่มีใครมานั่งด่ากันหรอกนะครับ เพราะเขาต่างคนต่างเล่นอยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็ในเรื่องของ Season Quest นะครับ เรากดเข้าไป เราสนามที่เข้าร่วมถึง สิบสอง สนาม ก็คือเราเล่น สิบสอง ครั้งนะครับ ไม่ใช่สิ สนามแต่ละสนามที่ผมบอกไปว่ามีมี สาม รูปแบบใช่ไหมโอเค เล่นสนามเหล่านั้นอะให้ครบ สิบสอง สนาม ซึ่งมันจะ random มานะครับ เราจะไม่สามารถเลือกได้ โอเค นี่เข้าร่วมในซีซั่นถึง หก สนามนะครับ ก็คือผมกดลงไปเรื่อยๆ ผมก็จะได้รับอันนี้มานะ โอเค แล้วก็เป็นการทำภารกิจนะ ชนะให้ถึง ห้า สนาม เข้าร่วมตามโน่นนี่นั่นนะครับ ผู้เล่นที่เป็น solo player บอกเลยนะครับว่าเข้าได้นะครับ เข้าไปเล่นเลยจะแพ้ชนะช่างมัน ส่วนผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็อยากให้เข้ามาเพื่อเอาของรางวัลเหล่านี้เหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนผู้เล่นที่เป็นระดับ top player พลังสูงๆเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเป้าหมายใหม่ของเขาอย่างเช่นนี่การจัดอันดับ rank พวกนี้นะครับนะ รางวัลทีมต่อสู้โน่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นในส่วนของการฟอร์มทีมนั่นเองนะครับนะ โอเค แล้วทีนี้หลังจากที่เราลงอันนี้เสร็จแล้วเราทำ quest เสร็จแล้วเราได้ของมา มันไปอยู่ที่ไหน โอเค เข้ามาที่ร้านค้าคะแนนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนไปนี่ เอ่อ อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย นี่นี่ Dimension Shop นะครับ Dimension Shop นี่ ผมจะมีแต้มอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาแต้มเนี้ยมาซื้อของเหมือนในร้านค้าอื่นๆตามนี้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปลงกิจกรรมนั้น ที่น่าสนใจว่าผมจะดองไว้ก็คือผมอาจจะดองไว้เพื่อแลกไอ้กล่องนี้นะครับ มันจะสามารถเลือกหมวกได้หนึ่งชิ้นนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ ถ้าเมื่อถึงเวลานั้นก็อาจจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็น อืมสำหรับ อ๋อ โอเค เวลาเราลงเราลงไปสู้ใช่ไหม มันก็จะเป็นไอเทมเฉพาะที่ใช้ในสนามนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆก็แลกเป็นอะไรเดียนี่ก็ได้นะครับ หินตีบวกพวกแร่นะครับ หรือไม่กระทั่งขนนกนะฮะ เหรียญแมวหรืออะไรก็ตามนะครับ โอเค ส่วนกล่องอันนี้นะครับที่ผมไปลงมานะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่าผมมีอยู่สี่กล่อง ผมจะเปิดได้อะไรบ้าง กดไปเลย อ่ะ ก็สี่กล่องนะครับที่ได้มา ก็ได้เป็นไอแต้มอันนี้นะครับ อย่างเดียวเลย หนึ่งร้อยสิบ อันนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสได้ตรายศอยู่นะครับ แต่ว่าได้น้อยนะ โอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะเอ่อไม่ใส่รายละเอียดมากมายแล้วกันว่าลงไปแล้วมันเล่นยังไงนะครับ ก็เอาคร่าวๆตามที่ผมบอกเพียงแต่ว่าอยากจะมาบอกว่าเพื่อนๆอยากให้ร่วมกิจกรรมนี้นะครับ อย่าปล่อยผ่านนะ เราเข้าไปเล่นสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเพื่อเอาเรียกว่า weekly quest อะอาทิตย์หนึ่งมันรีทีหนึ่งนะครับ เราก็ไปเอาเพชรสัก สี่ห้าร้อย แล้วค่อยออกมาก็ได้นะครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน คลิปคลิปไฟไหม้นะ คลิปด่วน คลิปเร็วทันใจนะครับ โอเค แล้วฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปละ เจอกัน